สวัสดีครับ ผมไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ มาแล้วครับทุกๆคนครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีแพลนว่าจะทำอะไรหรือว่าไปไหนครับ ผมมีรายการดีๆนะครับ รายการดีๆมาถึงแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ นั่นก็คืองานวิ่งที่เต็มไปด้วยความสุขแห่งการให้มาแล้วครับ กับงานให้มัน run สองพันยี่สิบห้า นะครับ ให้ด้วยใจวิ่งไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่วิ่งและสุขภาพดีนะครับ คุณก็จะได้ความสนุกได้ ทำบุญนะครับ และก็ได้ใจของคนข้างๆที่วิ่งไปด้วยกันด้วยนะครับ เพราะว่ารายได้นะครับหักค่าใช้จ่ายแล้ว เราจะมอบให้กับ หก มูลนิธิเพื่อองค์กรการกุศลนะครับ ช่วยเหลือสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ มือหัดวิ่ง หรือมือที่เป็นอาชีพในการวิ่งนะครับ เพียงแค่ขอให้คุณนะครับ มีการรักในการให้นะครับ ก็สามารถก็ร่วม วิ่งไปด้วยใจไปด้วยกันได้นะครับ คลิกสมัครด่วนเลยนะครับ เราจะหมดรับสมัครในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ